สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันนะครับกับเช้าเช้าเนาะก็จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันนี้วันที่ สิบหก นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ ก่อนหยุด สอง วันนะครับเสาร์อาทิตย์หุ้นหยุดนะครับ ก็ในรอบเช้าของเราเดินดีมา สอง วันแล้วนะครับพี่ๆสำหรับหุ้นนิเคอิเนาะเมื่อวานนี้ก็เสียดายที่ สาม ตัวเนาะผมให้ผิดนะครับถ้าเกิดให้ ห้า สี่ เจ็ด เนี่ยได้เฮนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าท่านใดได้ เขาเรียกว่าได้ลากยาวหรือเปล่าเขาว่าลากยาวคือว่าห้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ แปดเนาะประมาณนี้ที่ผมเน้นให้เนาะ นะครับ ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆเข้าไปที่นะครับ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เน้นๆนะครับผมเนาะในรอบเช้านะครับ ผลที่ออกเนาะห้า เจ็ด สี่ สาม เก้านะครับ เกือบเด้งบนล่างเนาะให้สี่ เก้า ห้า เก้ามาสาม เก้า รอบบ่ายให้สี่กับหนึ่งนะครับผลที่ออกนะครับห้า ห้า หนึ่ง หก สองนะครับพี่ๆเนาะ ของเราห้า หนึ่งไม่มีเนาะ ใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้า หนึ่งนะครับมาแค่เลขเด่นนะครับ ในรอบบ่าย ส่วนแนวทางของ ส่วนแนวทางของวันที่ สิบหก นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดมีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ แนวทางอาจจะเข้ามาวันสองวันนะครับวันนี้อาจจะหลุดนะครับหรือว่าอยากอาจจะเข้าต่อนะครับก็ แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละท่านนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ในรอบเช้านะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลขหกกับเลขห้า รูดไปที่เลข หกนะครับ หก สอง หก สี่ หก แปด ห้า สอง ห้า สี่ ห้า แปด สามตัวนะครับห้า หก สี่ ในรอบเช้านะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ บ่ายผมให้ไปที่เลขศูนย์กับ เลขเก้านะครับศูนย์กับเก้ารูดไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด สามตัวเก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ ก็นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ วันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ